ทองเดียววิจารณ์เละคุณผู้ชมเปิดคอมเมนต์เหงียนนะฮะซ้ำประเทศตัวเองเรียบร้อยครับหลังน้องเทนนิสเนี่ยขึ้นเบอร์หนึ่งเทควันโดอาเซียนครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับคุณผู้ชมว่าน้องเทนนิสเนี่ยก็เพิ่งจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้แก่วงการกีฬาไทยของเรานะครับการชิงเหรียญทองในกีฬาเทควันโดโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับน้องเทนนิสคุณผู้ชมจอมเตะสาวไทยเนี่ยนะครับก็ได้ขึ้นสังเวียนปะทะคู่ปรับเก่านะฮะหยางกัวฉิงคุณผู้ชมที่เคยดวลเดือดกันมาแล้วในเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง นะครับถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับตอนนั้นเนี่ยก็จะคะแนนของกัวฉิงเนี่ยเขาอุ้ยไหลเป็นน้ำเลยจนสุดท้ายเนี่ยต้องมีการมาเรียกปรับคะแนนกันและน้องเทนนิสเนี่ยก็สามารถเอาชนะได้ในที่สุดนะครับสำหรับแมตช์ปัจจุบันคุณผู้ชมแมตช์ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะฮะอย่างที่ปารีสเกมเนี่ยในยกแรกคุณผู้ชมน้องเทนนิสเนี่ยพลาดนะครับโดนเตะเข้าเต็มหน้าในช่วงท้ายยกนะฮะแต่ว่านะครับสาวจีนเนี่ยก็โดนตัดแต้มครับและหลังจากนั้นน้องเทนนิสเนี่ยก็เตะขึ้นหัวครับแล้วก็เตะเข้าลำตัวส่งท้ายนะครับสามารถเอาชนะไปในยกแรกได้หกต่อสามนะครับและในยกที่สองเนี่ยน้องเทนนิสเนี่ยก็พลาดท่าแพ้พ่ายไปนะครับจนสุดท้ายเนี่ยต้องเข้าสู่ยกที่สามนะครับในช่วง สามสิบ วิสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมน้องเทนนิสเนี่ยก็พยายามเดินเกมรุกใส่เต็มที่นะฮะพยายามเตะแต้มเข้าไปที่หัวหลายๆทีเข้าแต่มันไม่ขึ้นนะฮะน้องเทนนิสเนี่ยมั่นใจว่าเอ้ยไอ้แต้มเนี่ยฉันได้นะก็เลยเรียกโค้ชเชประท้วงสุดท้ายครับน้องเทนนิสเนี่ยก็ได้สามแต้มสำคัญไปครับทำให้เธอชนะไปได้หกต่อสองคะแนนนะครับทำให้ในแมตช์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมน้องเทนนิสเนี่ยสามารถคว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สองของโอลิมปิกของเธอนะครับและที่สำคัญอยู่ในวันครบรอบวันเกิดของเธอด้วยนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมอ่าหลังจากที่น้องเทนนิสได้เหรียญทองเป็นสมัยที่สองแล้วก็ได้เหรียญจากโอลิมปิกเป็นสมัยที่สามของเธอนะครับหลายๆเพจในอาเซียนเนี่ยก็ต่างพากันแชร์ไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวรวมไปถึงเวียดนามด้วยคุณผู้ชมซึ่งเวียดนามเนี่ยก็ได้แชร์เรื่องนี้ไปนะครับว่าน้องเทนนิสเนี่ยสามารถทำนู่นนี่นั่นได้และเนี่ยเธอเป็นเบอร์หนึ่งและอะไรแบบนี้ฮะซึ่งก็มีคอมเมนต์ในเพจนั้นใส่กันแบบดุเดือดนะครับเรียกได้ว่าเวียดนามเนี่ยคุณผู้ชมรัฐบาลเวียดนามเนี่ยโดนสับแบบไม่เหลือชิ้นดีเลยนะฮะเรียกได้ว่าทองเนี่ยได้ที่ไทยนะครับแต่เวียดนามนั้นดันได้ขี้เฉยเลยนะฮะซึ่งประชาชนเขาเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้หลากหลายคุณผู้ชมเช่นท่านแรกเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนเทควันโดเนี่ยเป็นพลังที่แข็งแกร่งมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ถดถอยไปแล้วตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยสามารถเอาชนะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะเห็นได้เลยว่ากีฬาเวียดนามตอนนี้มันอ่อนแอแค่ไหนครับและท่านที่สองครับเขาบอกว่าในเวียดนามเนี่ยทุกครั้งที่มันจะมีการแข่งขันใดๆเนี่ยนักข่าวเนี่ยก็จะชอบพูดถึงแบบเนี่ยเวียดนามมาแข็งแกร่งอย่างงู้นนี้งั้นลองมองย้อนกลับไปดูนะแล้วจะรู้ว่ามันไม่มีอะไรแข็งแกร่งเลยครับ และท่านที่สามครับเขาบอกว่าฟิลิปปินส์ประเทศไทยมาเลอินโดเนี่ยเขาไปทะเลใหญ่แล้วนะแต่เราเนี่ยยังคงสู้วนเวียนกันอยู่ในสระสระเดิมก็น่าจะหมายถึงซีเกมนะครับและอีกท่านหนึ่งเขาบอกว่าควรทิ้งซีเกมได้แล้วนะแล้วก็เน้นไปที่การแข่งขันในระดับเอเชียแล้วก็โอลิมปิกได้และรวมไปถึงพวกถ้วยรางวัลประจำปีที่สะสมโดยภูมิภาคด้วยนะครับและอีกท่านเขาบอกว่าถ้าใช้โอลิมปิกเป็นมาตรฐานเนี่ยนะกีฬาไทยเนี่ยเข้มงวดกว่าเวียดนามเราเยอะเลยนะนั่นคือสิ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถถกเถียงได้เลยครับและท่านถัดมาคุณผู้ชมเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศอันดับต้นๆของภูมิภาคเลยนะปฏิเสธไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจกีฬารวมไปถึงการท่องเที่ยวนะมันจะมีพวกขี้อิจฉาบางคนเนี่ยที่พยายามกลบเกลื่อนว่าตัวเองเหนือกว่าสยามยอมรับได้แล้วนะอย่างโง่เขลาแบบนั้นอีกเลยนะฮะบอกให้เลิกสักทีครับอันนี้ก็คือความคิดเห็นของเวียดนามนะครับต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่ายังมีอีกหลายๆอย่างที่ไทยกับเวียดนามยังคงแข่งขันกันอยู่นะฮะแต่ว่าเรื่องกีฬาตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้แย่ไปกว่าเวียดนามเลยนะครับ